สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะครับผมมื้อนี้นะครับผมพาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของแม่นงนะครับ บ้านค้อนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้แม่เพิ่นมีควายงามมาฝากพี่น้องอีกแล้วนะครับเป็นโคมแม่ลูกสวยๆนะครับอยู่หลายโคมเลยนะครับแล้วก็มีควายหนุ่มตัวหนึ่งนะครับสิมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับแม่เพิ่นนะครับว่าอาจสิเปิดราคาไหนเนี่ยนะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
ลูกละ
มื้อนี้มีงานมาฝากพี่น้องเก่าเนาะแม่เนาะ
มาฝาก
นะอันนี้เป็นโคมแม่ลูก
พุ่มแม่ลูกลูก
นะครับผมเอาโคมนี่ก้อนนะครับผมเป็นลูกสาวบ่ได้แม่
ลูกสาว
ลูกสาวสวยๆเลยนะผม
น้องเพชรใสลูกน้องเพชรใสแม่น้ำเพชรลูกละ
แม่แม่น้ำเพชร
แม่น้ำเพชร
กับน้อง
น้องอันเพชรใสลูกละ
เพชรใสน้องเพชรใสเป็นลูกแรกป่ะแม่
ลูกแรกลูกสองข้าทองลูก
สองข้าท้อง อันนี้คือใบ
ของฟัง ลูก
ใบขาวๆคือใบเกิดแม่นวะแม่
ใบเกิดแม่ลูกละ
ใบเกิดแม่ควายแม่นี่
ลูกนี่อยู่แต่ว่าหาบ่เห็นเพิ่นหาบ่เห็น
อืมไอ้ลูกสาวเป็นลูกของใครกับแม่
ของอันนั่นลูกของเก่าเจริญลูก
เก้าเจริญแต่ว่าใบหาบ่เจอ
หาบ่เจอลูก
นะครับเดี๋ยวค่อยใช้พี่น้องเบิ่งเอาเนาะว่าความงามความทรงลูกมาสำใดนะครับแม่เพชรนี่ลูกที่สองในท้องก็คือปังแปดเลี้ยวประกันท้องเมื่อไดแม่ปังนะ
กันท้องหมดลูก
ประกันไว้นะครับผสมแต่วันที่สิบ
ตรวจก่อนส่ง
ครับตัวกองทรงได้สิบสี่
ส่งได้
เดือนหนึ่งนะครับกะอ่ะหกเดือนนะแม่เนาะ
เดือน
หกเดือนในท้อง แล้วก็ลูกสาวอันเก้าอันจักเดือนแม่
แปดเดือนบ่ลูก
แปดเดือนบ่
เดือนลูกละ
ประมาณเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนนะแม่เนาะ
แปดเดือนนี่ล่ะลูกละ
แม่เพชรใสนี่สูง
สูงร้อยสามสิบเก้าลูก
สามสิบเก้านะครับผมเป็นสายใดแม่
สายอุทัยลูกละ
สายอุทัย
สายอุทัย
นะครับผมเดี๋ยวค่อยจะเบิ้งลูกสาวสวยๆกันเอาเบิ้งแม่นก้อนนะครับผมเบิ้งอัตลักษณ์กันนะเบิ้งหน้าเขาตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคออกเผาเด่น เล็บมนงามดีนะครับผม ลำตัวยาวนะครับผมนี่ลำตัวยาว นะครับสวยงามนะครับสำหรับแม่นี่นะครับผมเบิ้งแผ่นหลัง นะครับขวัญจับดีสองขวัญหามเงินทองมี นะครับผมเอาเบิ้งฟังนี่กัน นะครับในท้องนี่ปังแปดเลี้ยวครับพี่น้องครับตัวท้องเรียบร้อย นะครับผมนี่ใบเกิดแม่นะครับแม่เพชรนะครับผม เกิดตั้งแต่ปีห้าเก้ากะสีประมาณอาชีเขา อ่าสามปีกว่านะแม่เนาะควายแม่เนี่ย นะครับผมนี่ครับเป็นใบเกิดของแม่เพชรแล้วก็ในท้องนี่ นี่ครับผสมของปังแปดริ้วนะครับมีซื้อหลักฐานครบนะครับผมแม่เพชร นะครับผม นี่ครับผสมปังแปดริ้วมีใบมีหลอดครบนะครับตรวจท้องเรียบร้อยของสลับท้องปังแปดริ้ว นะครับเอาเบิ้งลำตัวนะครับเบิ้งลำตัวเบิ้งเล็บนะครับเล็บจิกมูลงามดีแข้งขานะครับสูงร้อยสามสิบเก้าบวกนะครับลำตัวยาวเบิ้งท้ายกันกกหางใหญ่พุ่มหางเป็นพั่ว นะครับลงมาเลยขา นะครับผมเอามาเบิ้งอันน้องเพชรใสบ่นะแม่
เพชรใสลูกหละ
เพชรใสแม่เพิ่นว่าเป็นลูกเก้าเจริญนะครับนี่กกหางใหญ่ๆบันไทยใหญ่แปดเดือนเจ็ดเดือนนะครับแปดเดือนเขาแปดเดือน หัวโหนกหมอท้องนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์
โอ้เลี้ยงง่ายลูก
ชัดเจน หูเลี้ยงง่ายนะแม่เนาะ
เลี้ยงง่าย
ขวัญคู่หนาใต้ตามีนะครับอ่องคอ นี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเล็บมูลงามดีสวยงามครับสำหรับสาวน้อยตัวนี้ นะครับผมเบิ้งบุญคอนะครับพี่น้องครับเป็นลั่นเป็นลั่นเลยเป็นแผงนะครับ หลังนี่ใหญ่นะครับเบิ้งเอา ขวัญจับดีท้ายนี่สวยงามนะครับท้ายใหญ่กกหางนี่ฝ่ามือเลยครับบังมิดเลยนะครับตั้งแต่น้อยเหมือนพี่น้องครับนี่เชียงหู้พร้อมนะครับหางลามได้แม่ เอาขวัญฟังนี่ก็เกี่ยวดีนะครับผมสวยงามนะครับเป็นเตาไปเลี้ยงนะครับนี่โคมนี่
เลี้ยงง่ายลูก
ก็คือไปรุ่นลูกปังไปเร็วอีกได้เลยนะครับผมตรวจทองให้เรียบร้อยสำหรับทองปังนะครับผมโคมแรกนะครับแม่เพชร แม่น้ำเพชรบ่แม่
แม่น้ำเพชรลูกละ
แม่น้ำเพชรกับน้องเพชรใส
น้องเพชรใสลูกละ
นะครับในท้องปังแปดริ้ว
ของแปดริ้วลูกละ
นะครับผมซื้อสองได้สามนะแม่เนาะ
ของกวนทรงโทรบอกหมอเบิ้ง
ตรวจทองก่อนส่งได้ สิเปิดราคาได้แม่คมนี่
สองแสนห้าหมื่นลูก
สองแสนห้าหมื่น
ต่อรอง
ต่อรองราคาได้นะแม่เนาะ
ได้ลูกละเบิดมือคือเก่าลูก
ต่อรองราคาได้สลับราคานี่
มาสามกิโลคือเก่านะลูกละ
อ่ะบอกเบอร์พี่น้องไว้ได้แม่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์ห้า
ครับ
สี่ห้า
ครับ
สามสองสามเบอร์นี้เด้อลูกเด้อ
ของแม่นุ่ง นะครับผม บ้านอำเภอบ้านผือนะครับเปิดโคมแม่ลูกไว้สวยๆนะครับผม
เด้อบันทือบันพอเฮาลูกละ
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าท้องผสมปังแปดริ้วตัวท้องร้อยประกันท้องนะครับมีใบเกิดแม่พร้อมนะครับ แล้วก็ลูกสาวก็เจริญแต่ว่าแม่เพิ่นหาใบบ่พ่อ นะครับผมแต่ว่าก็ของแท้แหละเนาะแม่เนาะ
ของแท้ลูก
นะครับเพราะว่าเบิ้ง เบิ้งการส่งลูกแล้วนะผมใหญ่หลีนะครับลูกสาว นี่ครับเพิ่งแปดที่เขาแปดเดือนนะครับใหญ่เลยมากๆนะครับสำหรับลูกสาวนะครับแข้งขาเนี่ยนี่พี่น้องเบิ้งเอาเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขากัน สวยงามนะครับสำหรับลูกนะครับส่งลูกมาดีเลยนะครับผม ผู้ใดที่ว่ามองหาสายพัฒนานะครับนี่ แม่เพิ่นพัฒนามาให้แล้ว นะครับสำหรับโคมนี่นะครับผมสองแสนห้าหมื่นกะต่อรองราคาหน่อยนะแม่เนาะ
ลองได้ลูกละ
นะครับผมอ่าเดี๋ยวห้าสีเบิ้งนะครับ ตัวต่อไปกัน
อยากเอา
นะครับผม เอาครับมาเบิ้งนะครับผมตัวต่อไปกันนะครับ เป็นควายหนุ่มนะครับผมมีซื้อบ่ไหนแม่
มีซื้อ
เจ้า
เจ้าสั้นโว้ลูก
เจ้าซันโว
เจ้าสั้นโว้เจ้าเนี่ยลูกละ
ซันโวนี่เป็น
มาจากสายอุทัยลูกละ
ลูก ของไผ่ได้แม่
ของงันสายอุทัยลูกละของเพชรอุทัย
แม่เขาเป็นสาวไทย
สายอุทัยลูกละมากับน้อง
พอมันได้แม่
พอนี่สายอันนั้นลูกละของงันอหย่างของเพชรอุดรละลูกละ สายของเพชรอุดร
พอ พ่อก็คือเป็น เป็นในสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรอันนั้นเป็นพ่ออันเก่าเจริญลูก
นะครับผม อืมไอ
จะตื่นนะลูกเด้อ
ที่ว่าเป็นหลานเพชรอุดรมาเนาะนะครับพ่อพันธุ์เขา
ลูกสาวมันมักสายนี่ไปซื้อสายมันก็เอาแต่สายนี่
อืม ครับเจ้าซันโวนี่อายุหลานนี่แล้วแม่
ปีแปดเดือนละลูกละ
ประมาณนี้นะแม่เนาะความสูง
ความสูงร้อยสามสิบลูก
ร้อยสามสิบนะครับผมผู้ใดว่ามองหาควายนุ่มน้อยนะครับ
ยาเก่ง
ไปเป็นอนาคตไปยืนคุ้มฝูง
ยาเก่ง
ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมแหมเบิ้งอัตลักษณ์กันก้อนนะครับ เจ้าซันโวนะครับหน้าเขาเปิด
เออเจ้าซันโวลูก
เขาเปิดดีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอ
ยา ยาเก่งลูก
นะครับผมเบิ้งเล็บแข้งเล็บขานะครับ ขาใหญ่คอตันนะครับ เนี่ย กินยาเก่งนะแม่เนาะคุณนะ
โอ้ยกินยาเก่ง
เบิ้งเอาพี่น้องครับนี่
เบิดแล้วกวางบักใหญ่เบิดเดียว
นี่ครับ เนื้อหนังเต็มเลยนะครับ กินยาเก่ง เบิ้งบันท้ายใหญ่
โอ้เรียกเรียกลูก
บันท้ายนี่ใหญ่นะครับผม กกหางโคนหางใหญ่ นะครับผมเอาสวยๆนะครับ เจ้าซันโวเฮา นะครับ เบิ้งพี่น้องหุ่นข้อเป็นแผง ข้อกับลำตัวนี่ซ้ำๆกันเลยนะครับข้อใหญ่
โอ้ยเจ้าเนี่ย
นะครับ ผมสวยงามนะครับสำหรับเจ้าซันโวเฮา
ลูกมันมักเจ้าเนี่ย
อืมเจ้าเนื้อนะแม่เนาะสายเนาะ
เนี่ย
เนี่ยครับผม
บ่มักสายได้มักแต่เพชรอุดรลูกสาว
พันธุกรรม อืมเพราะว่าการอ่าทรงลูกทรงยาวออกมานี่
เลี้ยงง่ายลูกละให้เนื้อให้เลี้ยงง่ายสายเพชรอุดร
ให้เนื้อนะแม่เนาะ นะครับให้เนื้อให้หนังความงามความสูง
ตระกูลลูกหลานเหลนหล่อน
อืมเอากลับมาพานามาสายนี่นะผมไอ้
นี่ลูก
เจ้าซันโวนี่สิเปิดเท่าไหร่แม่
เปิดเจ็ดหมื่นห้าพันลูกละต่อได้คือเก่าลูก
เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพันนะแม่เนาะ
เจ็ดหมื่นห้าพันต่อได้เบิดมือคือเก่าเด้อลูกเด้อ
ก็ต่อรองราคาได้คือเก่าสำหรับราคานี่
ต่อได้ราคานี้
แน่ผู้ใดว่ามองหาควายนุ่มน้อยนะครับ ไปดูแลไปพัฒนาสายพันธุ์กัน นี่ครับใหญ่ๆเลยนะครับ ผมแข้งขาเนื้อหนังเต็มนะครับไม่ต้องห่วงนะครับกิน ยานี่พี่น้องเกี่ยวยาไว้ป่ะครับนี่ <laughs> เอาไปพัฒนาต่อไปดูแลต่อนะครับผมเอา
โอ้ยกินยาเก่ง
นี่ครับเบิ้งไทยใหญ่ๆนะครับผมไทยบักใหญ่เลยนะครับผมไทยสวย
ตายตายแล้ว
แข้งขาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมลำตัวยาวพร้อม นะครับสำหรับเจ้าซันโวเฮานะครับเอาเจ็ดหมื่นห้าพันกับต่อรองราคาได้ไหมเนาะ
ต่อรองได้คือเก่าลูก
มาเบิ้งตัวจริงมาชมตัวจริงกันก่อน นะครับผม
กินยาแล้วก็นอนเว้นคือเก่าลูก
ครับ ไอเดี๋ยวเขาสิไปเบิ้งอีกสองโค้มมาแม่
ของพวกลูกล่ะ
ยังเหลืออีกสองโค้มข้างล่าง นะครับผมเอามาเบิ้งโค้มต่อไปกันนะครับผมเป็นโค้มนี่เป็นลูกสาวผมแม่
ลูกสาวลูก
ลูกสาวนะครับผม
ลูกสาวได้สี่เดือนแล้วล่ะ
ลูกสาว
ได้สี่เดือน
สี่เดือนในท้อง
ในท้องที่สามเดือนนี่เนาะลูกเนาะ
อีกสามเดือน
สามเดือน
ไอ้แม่มีซื้อบ่เนี่ยแม่
มีลูกแม่เมษาน้องมีนาลูก
แม่เมษาน้องมีนาเนาะไอ้แม่เมษานี่สูง
สูงร้อยสาม สามสิบแปดลูกละ
สามสิบแปดนะผมน้องมีนาเป็นลูกแรกป่ะแม่
ลูกแรกลูกละ
ลูกแรกนะครับผมแม่เมษานี่มันสายได้ไหมแม่
สายอุดรเฮานี่ล่ะลูก
ควายงามอุดรเฮาเนาะ
กล้วยงามอุดรเฮาลูกละ
นะครับผมเป็นควายงามอุดรเฮา
กล้วยงามกล้วยสวยอุดรเฮานี่ล่ะลูก
นะครับผมแล้วก็น้อง
น้องมีนาลูกได้
มีนาหันเป็น พอพันคุ้มฝูงมาแม่
พอพันคุ้มฝูงเฮาเนี่ยแหละลูก
นะครับเบิ้งเอานะครับพี่น้องครับนี่ในท้องกับประกันไว้บ่ได้แม่
กันไว้ลูกได้สามเดือนเนาะ
ประกันได้เนาะประกันไว้ตัวท้องก็ส่งได้เนาะ
ทอง
นะครับผมเอามาเบิ้งแม่นก้อนครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดนะครับขวัญ นี่ครับขวัญตกสวงนะครับผมขวัญตกสวงเลยสำหรับแม่นี่นะครับแม่เมษานะครับเบื้องหน้าเขาอัตลักษณ์กัน นะครับมีให้เห็นนะครับผมโครงสร้างใหญ่ นะครับสูงร้อยสามสิบแปดแต่ว่าหนาครับแม่นี่ได้ความหนา ไอ้ตื้นผมแน่งหน่อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยเบิ้งกันเอา นะครับลูกสาวนี่สี่เดือนที่ไหนแม่
เดือนลูกละ
นี่ครับขวัญตกสวงทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมสวยงามนะครับสำหรับแม่เมษาเฮาขวัญดี นะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขากัน นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งอ่างกันนะครับในท้องกับประกันไว้นะครับหางลามนะครับผมสวยงามนะครับลูกยังบอกนมให้น้องแม่เนาะ ลูกดูดนมอยู่นะครับผมเดี๋ยว
อ่างล่ะ
เดี๋ยวจิพายเบิ้งลูกสาวกันนะครับจุงพี่แม่ นะครับเบิ้งลูกสาวกันนี่บอกตัวนี้เนาะ ลูกสาวสวยๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวเบิ้งลูกสาวกันลูกสาวสวยๆนะครับผม คมนี่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดลูกสาวแล้วกันในท้องประกันไว้ซื้อสองได้สามนี่สิเปิดเท่าไหร่แม่
เปิดแสนหนึ่งลูกหลัง
หนึ่งแสนนะแม่เนาะ
หนึ่งแสนต่อใดคือเก่าลูก
กะต่อกันได้เนาะสำหรับราคานี่นะผมได้ลูกสาวงามๆนะครับ
เก่าลูกละ
แม่พันธุ์สวยๆนะครับขวนดีเนี่ยเบิ้งคอเนี่ยคอใหญ่นะครับผม แข้งขาคือบุ้ยตำหนินะแม่เนาะควายประกันตำหนิ
ตำหนิลูก
ประกันตำหนิไว้นะครับพี่เนี่ยครับควรตกตรงนี้นะพี่น้องครับ สวยงามนะครับในทองกับประกันตัวทองกันทรงได้ซื้อสองได้สามนะครับเปิดไปที่หนึ่งแสนกะต่อรองราคาได้สำหรับคมนี่เอาเบอร์พี่น้องมาอีกรอบนึงแม่
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์ห้า
ครับ
สี่ห้า
ครับ
สามสองสาม
ของแม่นงนะครับผมเปิด
นี่เด้อลูกเด้อ
ครับคมแม่ลูกนะครับแม่เมษากับน้องมีนา
นี่
นะครับผมในทองประกันไว้อีก
นี่ทองประกัน
นะครับหนึ่งแสนนะครับผมกะต่อรองราคาได้สำหรับราคานี้ เดี๋ยวเสียเบิ้งอีกโคมสุดท้ายกันนะแม่เนาะเป็นลูกชายป่ะครับ
ลูกชายลูก
โคมทางหลังเป็นลูกชายนะครับไปเบิ้งโคมสุดท้ายกันนะครับผมเอาครับมาเบิ้งนะครับโคมสุดท้ายกันนะครับผมอันนี้เป็นลูกชายนะแม่เนาะ
ลูกชาย
นะครับผมแม่ไม่ซื้อป่ะเนี่ยแม่
มีลูกแม่พรรษาน้องกัน อิหยัง
แม่พันษากับน้อง
แม่พรรษาน้องต้องทำลูก
น้องทองคำ นะครับน้องทองคำเป็นลูกที่
ลูกที่หนึ่งลูก
ลูกแรกป่ะแม่
เป็นลูกแรกลูกแรก
ในท้องผสมไปไป
ทับเราลูกละผสมเรียบร้อยแล้วของทองแดงละลูกละ
อืม
รับ
ประกันทองให้กันนะแม่เนาะ
กันทอง
ลูกชายจักเดือนครับลูกชายนะ
สองสามเดือนนี่ละลูกสองเดือนสามเดือนนี่ละลูกละทองแดง
สามเดือน ไอ้แม่พันษานี่ สูงอะไรไหมครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดลูกละ
ร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมไอ้สายไหนเนี่ยแม่
สายอุทัยลูกละ
อันนี้สายอุทัยนะแม่เนาะ
สายอุทัย
นะครับผมได้เอาพ่อพันธุ์ทาง ผู้เสือสายเพชรดอนมาใส่
สายเพชรอุดรลูกมาใส่เรียบร้อยแล้ว
นะครับผมอันนี้ก็เป็นลูกสายเสื้อสายเพชรดอนเนาะ
อันนั้นก็ทองแดงก็สายเพชรอุดรคือกันลูกละ
อืมเอามาเบิ้งแม่นก้อนนะครับผมสูงร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
ดีดอก
หูดีนะครับลำตัวยาว
ดีกินยาเก่ง
แข้งขาใหญ่ นะครับผม กินยาเก่งนะแม่เนาะ
ยาเก่งลูกหลาน
นะครับในท้องในท้องที่สองนะแม่
ของที่สองลูกละ
ประกันประกันไม่พร้อมเนาะ
ประกันพร้อม
ประกันไม่พร้อมนะครับ ผมอ่ะเบิ้งลูกชายนะครับนี่ นี่ครับสวยๆลูกชายแข้งขาใหญ่ขวัญดีครับลูกชายเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับเกี้ยวดีขนาดครับขวัญ นี่ครับขวัญเกี้ยวดีขนาดนะครับเป็นเกี้ยวเป็นเกี้ยวมาเลยครับนี่ขวัญสวย สำหรับลูกชายเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับขวัญคู่หนาหัวหนกหัวทองสวยงามนะครับผมอัตลักษณ์ดีนะครับแข้งขาดีสำหรับลูกชายตัวนี้ ยังบอกนมนะแม่เนาะกินนมอยู่ นะครับผม ไอแม่พรรษานะครับกับ น้องทอง
น้องสองคำ
น้องทองคำครับแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดประกันทองไว้พร้อมเปิด
กัน
ซื้อซื้อสองได้สามเหมือนกัน
ซื้อสอง
สิเปิดเท่าไหร่แม่
กันลูก หนึ่งแสนสี่หมื่นลูกละ
หนึ่งแสนสี่หมื่นกะต่อรองกันได้นะแม่เนาะ
เอาลูกละต่อได้คือเก่าเด้อลูกเด้อ
ต่อกันได้คือเก่าสำหรับราคานี้
ราคานี่
นะครับผมมื้อนี้
กันได้คือเก่ากับแม่นุ่ง
มื้อนี้มีอยู่หลายโคมเนาะ พี่น้องผู้ใดที่ว่าเห็นคลิปนะครับสนใจโคมใดนะครับก็เข้ามาอ่าเบิ้งตัวจริงกันได้ก่อนหรือว่าโทรมาต่อรองราคาแม่นงได้เลยนะครับผม
คุยกันได้
บ่ว่าจะเป็นโคมแรกนะครับมีควายนุ่มพร้อมแล้วก็นี่ครับมีอยู่หลายโคมเลยเขาเบิ้งตัวจริงกันได้
พัน ก็มี
นะครับผมสวยๆเลยนะครับสำหรับควายของแม่นงนะครับมื้อนี้นะครับมาเปิดอ่าให้พี่น้องได้เบิ้งกันนะครับ
ละลูก
มื้อนี้ยี่สิบหกนะครับกรกฎาคมนะครับเป็นคลิปใหม่นะแม่เนาะ
ไม่ลูก
นะครับผมเป็นคลิปใหม่นะครับ
ไม่
มาเปิดคลิปใหม่ให้แม่นงนะครับผู้ใดที่ว่ามักตัวใดก็เขามา
ไม่ซื้อเก่า
เยี่ยมชมกันนะครับเอาสำหรับแค่นี้คนหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันนะครับคันมีความงามราคาดี กสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ